สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สวนสมุนไพร ซี โอ Farm กันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าคุณหมอทำอะไรอยู่ค่ะ ทำอะไรอยู่คะคุณหมอ
อ๋อ เอาข้าวให้ลูกๆกินครับ
อ๋อ ลูกปลาใช่ไหมคะ
ใช่ วันนี้มีอะไรลูก
หมอคะ ยาสมุนไพรที่ให้หนูไปครั้งที่แล้วอ่ะ ตอนจะทำให้คุณยายกิน ก็มีญาติผู้ใหญ่โผล่มาจากมุมบ้าน แล้วพูดว่าห้ามกินนะ ยาสมุนไพรอันตราย ระวังไตดับตับเดี้ยง เหมือนแก๊งมาเฟียเลยค่ะ
อ๋อ เรานี่ก็ญาติเยอะจริงๆเนาะ ประโยคนี้หมอได้ยินบ่อยมาก อย่างกับว่าสมุนไพรเป็นผู้ร้าย คอยจ้องแต่จะล้มตับดับไตกระชากไส้ให้สิ้นซากเลย
โอ้โห ใช่เลย
ฟังแล้วหมอว่าถ้าจะให้แฟร์นะครับ ต้องถามก่อนว่าสมุนไพรเนี่ยอันตรายจริงไหม หรือ mindset อันตรายกว่า
Mindset ก็สำคัญค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะ สมุนไพรไม่เคยเดินไปทำร้ายใคร เป็นแต่ผู้ให้ เป็นทั้งยาและอาหาร คนที่ทำร้ายเราก็คือสมุนไพรปลอม ผสมสเตียรอยด์หรือสารกระตุ้นต่างหากที่เป็นตัวโกง เหมือนในหนังเลย พระเอกโดนใส่ร้าย ตัวโกงลอยนวล
อ๋อ แบบว่าตัวสมุนไพรไม่ผิด แต่ตัวโกงใส่สเตียรอยด์ใส่ยาโดปลงไปให้ใช่ไหมคะ
ใช่เลย ถ้าสมุนไพรอันตรายจริงเราห้ามกิน อาหารก็เป็นสมุนไพรนะ แล้วทำไงล่ะทีนี้ ลองคิดดูนะ หอมกระเทียมขิงข่าตะไคร้ใบกะเพราโหระพา ทุเรียนมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ
มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมะแขงแตงโมจะโยโหฮิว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 
หมูหมึกกึ้ง เอ้ย ไม่ใช่ หมูหมึกกุ้ง ปลาเป็ดไก่เนื้อวัวเนื้อควาย ก็เป็นสมุนไพร อยู่ในหมวดสัตว์วัตถุ
หมดกันเลยสุกี้ชาบูหนู
และที่พีคกว่านั้นนะ น้ำก็ถือว่าเป็นยาสมุนไพรอยู่ในหมวดธาตุวัตถุ
ถ้างั้นก็คงต้องกินลมแทนแล้วล่ะค่ะ
สมัยที่หมอทำงานสาธารณสุขนะครับ ก็เคยตามจับพวกยาลูกกลอนเถื่อน เม็ดใหญ่ๆ ในถุงเนี่ยมีอยู่สามเม็ด ราคาห้าร้อยบาท พอหมอเอามาดูเนี่ย สีและกลิ่นมันไม่ใช่ยาสมุนไพร แต่มันคือยาเทวดา กินปุ๊บหายปวดปั๊บ กินวันแรกได้เฮ กินวันสองได้ฮา กินต่อมาได้ไปศาลาวัด
อ๋อ ไปทำบุญใช่ไหม
อืม จริงๆแล้วสมุนไพรดีๆก็มีอยู่นะ ก็เหมือนแฟนดีๆนั่นแหละ ต้องเลือกให้เป็น อยู่แหล่งผลิตที่มีมาตรฐาน มีทะเบียนยาถูกต้อง มีผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรให้คำแนะนำก็จะดีมาก ใช้ให้ถูกวิธีถูกปริมาณตามคำแนะนำก็ช่วยร่างกายได้เหมือนกัน ในส่วนของสมุนไพรที่หมอจัดไปให้หนูนั้นนะก็เป็นภูมิปัญญาไทยเหมือนแกงส้มต้มยำนั่นแหละ สมุนไพรไม่เคยอันตราย เท่ากับความมั่นใจแบบไม่มีข้อมูลครับ